สิบประโยคคำตอบของคำถาม你在哪里เธออยู่ที่ไหน你在哪里เธออยู่ที่ไหน你เธอหรือว่าคุณ 在ในที่นี้แปลว่าอยู่哪里ที่ไหน你在哪里你在哪里เธออยู่ที่ไหน我在工厂ฉันอยู่โรงงาน我ฉันหรือว่าผม在แปลว่าอยู่工厂คือโรงงานนะคะ我在工厂我在工厂ฉันอยู่โรงงาน我在公司呢ฉันอยู่ที่บริษัทนะ我ฉันหรือว่าผม在แปลว่าอยู่公司แปลว่าบริษัทเนอะประมาณว่าเป็นคำสร้อยนะคะนะ คือไม่มีความหมายอะไรนะคะ我在公司呢我在公司呢ฉันอยู่ที่บริษัทนะ ประมาณนี้นะคะ我在你心里ฉันอยู่ในใจคุณ หรือว่าผมอยู่ในใจเธอนะคะ我ฉันผมใจแปลว่าอยู่นี้เธอหรือว่าคุณ心里ก็คือในใจ我在你心里我在你心里ฉันอยู่ในใจคุณ ผมอยู่ในใจเธอ ผมอยู่ในใจคุณนะคะ ได้หมดเลย我在看电影ฉันกำลังดูหนังอยู่我ฉันผมใจในที่นี้แปลว่าอยู่ 看แปลว่าดูเตี้ยนอิงก็คือหนัง我在看电影我在看电影ฉันกำลังดูหนังอยู่สำหรับคนที่อ่านตามภาษาไทยนะคะคำว่าอิงข้างหลังคือไม้เอกนะคะ ออกเสียงเป็นอิงนะ ไปพิมพ์ผิด我现在在宿舍ตอนนี้ฉันอยู่หอพัก我ฉันผม现在ก็คือตอนนี้นะคะ在แปลว่าอยู่宿舍ก็คือหอพัก我现在在宿舍我现在在宿舍ตอนนี้ฉันอยู่หอพัก我在泰国曼谷ฉันอยู่กรุงเทพประเทศไทย我ฉันหรือว่าผมใจคืออยู่ไทโกประเทศไทยเมืองไทยได้หมดนะคะมั่นกูก็คือกรุงเทพมหานคร我在泰国曼谷我在泰国曼谷ฉันอยู่กรุงเทพประเทศไทย 我在台湾台中ฉันอยู่ไต้หวันไทจง我ฉันผม在แปลว่าอยู่ไต้หวันก็คือไต้หวันนะคะไทจงก็คือเมืองไทจงนั่นเอง我在台湾台中我在台湾台中ฉันอยู่ไต้หวันเมืองไทจง我在家里睡觉ฉันนอนอยู่ที่บ้าน我ฉันผม在แปลว่าอยู่家里ก็คือในบ้านหรือว่าที่บ้านก็ได้นะคะในที่นี้睡觉ก็คือนอนหลับนอนอยู่นั่นแหละนะคะ我在家里睡觉我在家里睡觉ฉันนอนอยู่ที่บ้านผมนอนอยู่ที่บ้าน我还在加班ฉันยังต้องทำโออยู่หรือว่าฉันยังทำโออยู่ก็ได้นะคะ我ฉันผม还แปลว่ายัง在แปลว่าอยู่加班แปลว่า โอ ที หรือว่างานล่วงเวลา我还在加班我还在加班ฉันยังต้องทำโออยู่ฉันยังทำโออยู่